สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมีเทคนิคนะครับ มาแนะนำนะครับในเรื่องของการร้องเพลงไม่ลงจังหวะนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีสองวิธีนะครับที่จะมาแนะนำ นะครับ สำหรับแบบที่หนึ่งนะครับก็คือการ ตบมือนะครับพร้อมกับร้องจังหวะไปด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปแบบที่สองนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ ต่อไปแบบที่สามนะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่ หนึ่งและสองและสามและสี่ สำหรับวิธีที่สองนะครับก็คือการเปิดเพลงนะครับพร้อมกับ ตบมือแล้วก็ร้องจังหวะไปด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
ได้ยินเสียง
หนึ่งและสองและสามและสี่ หนึ่งและสองและสามและสี่
ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานดวงใจ เลยยอมเมื่อ
หนึ่งและสองและสามและสี่ หนึ่งและสองและสามและสี่
ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังใคร
ก็จะประมาณนี้นะครับก็ สำหรับ ใครนะครับที่ยังร้องเพลงไม่ลงจังหวะนะครับก็ สามารถที่จะนำไป ฝึกดูได้นะครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ พัฒนานะครับการร้อง นะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ